สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีดีรับกลับเข้าสู่ช่วง unboxing นะฮะ วันนี้เราอยู่กันกับ Horizon Forbidden West Collector Edition นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปมาจาก Regala Edition นะ ซึ่ง Holy shit กล่องมันใหญ่มากเลยนะฮะ ก็วันนี้พยายามจะให้ทุกอย่างมัน in frame นะฮะ ก็พยายามถอยกล้องแล้วนะ แล้วก็เนี่ยนะฮะ ดูความใหญ่ของมันนะฮะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาเริ่มกันกับอะไรที่มันอยู่รอบนอกกล่องก่อนเลยนะฮะ หลายๆคนอาจจะสังเกตได้ว่า เอ๊ะมันเป็น โลโก้ PlayStation 5 นะ แต่จริงๆแล้ว ตัว Collector Edition นี้กับ Regala เนี่ย มันเป็น cross generation นะฮะ นั่นก็หมายความว่าคือมีทั้ง 2 Edition เลย ไม่ว่าจะเป็น PS4 หรือ PS5 นะฮะ Sadly นะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นอย่างแรก และก็อย่างเดียวที่ผมเกลียดพวก Collector พวกนี้ก็คือมันไม่มีแผ่นมานะฮะ มันเป็น digital code สำหรับ full game ทั้ง 2 เวอร์ชันนะครับ ผิวรอบนอกนะฮะ ถ้าหลายๆคนสังเกตได้ว่ามันจะไม่ใช่เป็นลายพิมพ์เฉยๆนะ มันเป็นลายนูนๆนะฮะ แล้วก็มี ความมันตรงตัวสีตัวรูปนะฮะ ก็ ค่อนข้างจะสวยนะฮะ ไม่เลวเลย ข้างล่างตรงนี้เขียนเป็น Chinese บวก English version นะ แต่เท่าที่ผม จำไม่ผิดเนี่ย มันมีซับไทยด้วยนะฮะ ก็ข้างหลังก็จะบอกว่าในชุดนี้ มีอะไรบ้างนะฮะ ก็ พระเอกหลักเลยก็คือเป็น figure ไม่สิ ใช้คำว่า statue ดีกว่านะฮะ Termontax ตัวนี้นะฮะ เป็น หนึ่งใน จักรกล สัตว์ตัวใหม่ที่เปิดตัวในภาคนี้นะฮะ แล้วก็มี Steel Booklet ซึ่งไม่มีแผ่นเกม <laughs> ก็ sad จริงนะฮะ มี digital edition Artwork นะฮะ แล้วก็มีตัว Artwork มี Outfit DLC ต่างๆนะฮะ digital content ค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันแกะ กันทางไหนนะ เพราะรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย รู้สึกว่าภาคแรกตัว Collector Edition ก็ตัวกล่องเป็นอะไรที่ไม่น่าทิ้งเลยนะ คือน่าสะสมมากๆ เพราะว่า นี่ไง มันจะมีลายตัวกล่องของมันเองข้างในอีกทีนะ ซึ่งผมว่ามันเจ๋งอ่ะ หรือว่าวันนี้ผมเหนื่อยวะ เพราะมันเป็นวันศุกร์ด้วยนะฮะ วันสุดท้ายของการทำงานสัปดาห์ นี่นะฮะ อย่างที่เห็นเลยว่ามันเหมือนกับเป็นรูปภาพเดียวอะแล้วก็ทำเป็นสี่มุม สี่ด้านนะฮะ มัน connect ต่อกันเลย โอ้ นี่ไม่ต่อกันนี่หว่า <laughs> โอเค เดี๋ยว แป๊กแดกซะแล้วกู กลับมาข้างนี้ก่อนนะฮะ นะ ก็สวยดีนะฮะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ เหมาะแก่การเอามาโชว์อ่ะ เพราะว่าเอาจริงๆ หลายๆ คนถ้าเป็นคนที่เป็น เก็บ collector จริงๆอ่ะเขาจะไม่ทิ้งกล่องเนาะ เพราะงั้นเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ถ้ามันจะหาที่อยู่ให้มันในบ้านอ่ะ มันมีลวดลายแบบเนี้ย เป็นอะไรที่ดีมากและเจ๋งมากเลย Holy shit Man oh man มันใหญ่มากเลยฮะ แล้วเกมอยู่ไหนวะ <laughs> แล้วโค้ดและเกมอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน ส่วนใหญ่ถ้าเกิดหลายๆคน มีโอกาสได้เปิดหรือได้ดูนะฮะ ก็มันจะมีเป็นชั้นๆเนาะ มีเป็นแบ่งเป็นส่วนเป็นอะไร แต่นี่ก็ อยู่ไหนวะ <laughs> มีมาชิ้นเดียวเลยนะ ผมไม่เชิงไป spoil ตัวเองมาก่อนนะครับ แต่ว่าผมเห็น เป็นเหมือนกับ Quick Review ของตัว PlayStation ปล่อยมาเองอะ่ะเขาเทียบไซส์ให้ดูนะฮะสำหรับทั้ง2 Edition นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปและตัวรองนะครับ ขนาดกล่องเนี่ยต่างกันพอสมควรนะครับ เพราะเนื่องจากว่า อีก Edition นึงเนี่ยมันมีของแต่งค่อนข้างเยอะ แล้วก็รู้สึกว่างวงของตัวช้างเนี่ย มันจะขยับได้นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าของ Edition นี้จะขยับได้หรือเปล่านะ ถ้าขยับไม่ได้นี่แสดงว่า สมควรแล้วที่ Edition นั้นมันจะแพงกว่าทั้ง 2,000 นะ คิดดูว่า 2,000 เลยอะคุณ 60 เหรียญน่ะ ไม่เกิน 60 เหรียญด้วยซ้ำอ่ะ คือแบบ ต้องใจรักจริงต้องเก็บถึงเก็บตัวนั้นนะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้ว เข้าไทยค่อนข้างจะน้อยมากเลยครับ แล้วก็ ว่าไงดี โควต้าของร้านนะครับ จะต้องสั่งตัวเกมที่เยอะมากๆ ถึงจะได้โควต้า edition นั้นไปขายนะ ล็อกได้ดี แต่กลัวตอนเอาออกมากเลยว่ามันจะหัก <laughs> แต่ว่าแข็งแรงนะครับ ค่อนข้างจะ แข็งแรงพอสมควรเลย ไม่ได้หักไม่ได้งอง่ายๆ พอเรามาดูทีละชิ้นทีละส่วนนะฮะ คือแบบ มาลงสีได้ดีมาก เดี๋ยว assemble กันอีกทีนะฮะ แต่หลักๆ เรามาเช็คดูก่อน ใช่ ผมว่าใช่จริงด้วย งวง character ขยับไม่ได้ครับ ว้าว ว้าว ใช่ครับ งวงขยับไม่ได้ จะมีแค่ Regalla Edition ที่ขยับได้นะ อันนี้ FYI เลยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับโห เออว่ะเขาพิเศษกว่าจริงๆนะ โอ้แขนขยับได้เหรอ ว้าว หรือมันไม่ควรขยับวะ เฮ้ <laughs> เอางี้ผมคุยกันเรื่องรายละเอียดก่อนที่จะ assemble เลยแล้วกันนะฮะ ขอเริ่มด้วยฐานนะฮะ ฐานค่อนข้างจะ จัดว่าแย่ในหลายๆระดับเลยนะฮะ ก็ มันเป็นแบบชิ้นเดียวอะ่ะ แล้วก็ผิวสัมผัสก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ คือมันออกมาจากพิมพ์ แล้วก็ลงสีเลยนะฮะ ลงสีก็เนี่ยมีอยู่3สีเองนะ มีสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีดำสีเทานะฮะ ก็คือพ่นพ่นพ่นออกไปนะ คืออยากให้มันมีอะไรมากกว่านี้เหมือนกันนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันดูน้อยไปนิดนึง มีชอบใจมีตรงนี้นะฮะ มีเท้าหลัง ผมไม่รู้ว่าแสงมันจะเยอะไปหรือเปล่านะ เท้าหลัง ที่เพิ่งยกออกไปนะฮะ ก็มีรอยเท้าอยู่บนพื้นผิวนะฮะ บนพื้นหิมะนะ ถือว่าไม่เลวนะฮะ ทีนี้ จะมีส่วนไหน อีกไหม ที่อยากคอมเมนต์โดยรวมไม่น่ามีฮะหลักๆแล้ว ผมว่าสวยมาก ลงสี แต่ละส่วนแต่ละส่วนนะฮะ ก็ เป็นชิ้นเป็นอะไรที่มันประกอบมาแล้วลงกาวมาแล้วแล้วก็ ทำให้มันไม่ขยับอะไรง่ายๆนะผมไม่รู้ว่าเสาอากาศเนี้ย ไอ้สองอันนี้มันอยู่ชิดกันขนาดนี้เลยหรือเปล่านะที่เหลือมันกว้างๆนะผมอาจจะต้อง มาหักไอ้ตัวนี้หน่อยนะ ให้มันงอๆหน่อย อันนี้ฝุ่นมาจากไหนวะฝุ่นมาจากโรงงานมั้วะ ขอออกหน่อย เฮ้ยมาจากโรงงานมันติดมากระสีเลย นี่นะฮะส่วนด้านบน ไม่เลวเลยนะ หรือเพราะว่าสีทุนเดิมมันมีอยู่แค่นี้ด้วยนะฮะอาจจะต้องเข้าไปชมกันในเกมนะว่า สีเขามีเยอะแค่ไหนนะแล้วก็ถ้าเทียบ detail กันกับ figure ตัวนี้แล้วเนี่ยสีมันโอเคหรือเปล่านะก็
5 minutes later.
นี่นะฮะหน้าตา พอประกอบแล้ว สวยงามนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องจอย ข้างซ้ายนิดนึงนะแต่ว่าหลักๆก็ถ้าไม่ชนให้ล้มสักอย่าง ก็ไม่น่าหลุดนะฮะส่วนแขนเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไมถึงขยับได้นิดนึงนะ งุกงิกงุกงิกนะน่ารักมากเลย คือไม่รู้ทำไมขยับทำไมนะ มีในส่วนของปืนด้านหน้าที่มันวงกี้วงกี้นิดนึงนะเพื่อที่มันจะสามารถถ่างเพื่อให้ตัวงวงเข้าไปได้นะครับก็สวยดีนะครับโดยรวมแล้ว ไม่เลวเลยจะว่าไปขอลองดูหน่อยเถอะว่ามันอยู่ในนี้ได้ไหมเพราะว่านี่จะเป็นงานฉาก ไปเลยนะ ว่าโหอย่างนี้มันฉลาดมากเลยนะเนี่ยที่ทำฉากมาแบบนี้แล้วให้ตัว statue สามารถวางได้อะ There we go Holy shit แล้วเนี่ยแล้วคุณก็วางใน shelf วางในที่ตั้งโชว์โคตรเท่เลยโอ้อันนี้ good design ครับ good thinking มากเลยถัดมานะฮะกับอันนี้น่าจะเป็น minifig เลยมา <laughs> เอลอยนะครับผมเอ๊ะกล้องผมไม่โฟกัสแฮะแต่ผมอาจจะมีรูปไม้เพิ่มเติมนะฮะ น่าจะเหมือนกันกับตัว statue ตัวใหญ่นะฮะตัวฐานไม่ค่อยโอเคไงก็ไม่รู้นะฮะฐานมันไอ้นี่มากเลยอ่ะก็คือชิ้นเดียวมาลงสีเพิ่มเติมเอานะฮะแล้วก็ส่วนอื่นๆใช้ได้เลยนะครับแม้มันจะตัวเล็กมากๆเลยตาเอลอยก็ ปลือๆนิดนึงนะก็ไม่ได้ถึงกับแย่อะผมว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆที่เขาลงรายละเอียดได้ดีนะแล้วก็ใส่ใจมากเลยเพราะว่ามันมีสีเยอะมากแล้วมันมี detail ค่อนข้างจะเยอะเลยนะที่อยู่ในนี้นี่ไม่เลวเลยอันนี้ถือว่าเป็นชิ้นจิ๋วชิ้นเล็กแต่ว่า ผมว่าใช้ได้เลยนะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวเกม แล้วก็ตัวของอื่นๆที่อยู่ใน Edition นี้นะครับ ก็มาในรูปแบบของถาดแบบนี้นะ เหมือนที่ผมบ่นไปเมื่อช่วงต้นวิดีโอนะว่ามันน่าจะมาเป็นชั้นมาเป็นถาดนะ แต่ว่าอันนี้อยู่ล่างสุดเลยนะ ลึกสุดเลย โอเค มาเริ่มกันที่ Steel Booklet นะฮะ ตัวนี้ Wawi นะฮะ บอกเลยว่าสวยมาก ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะตัวโฟกัสของเอลอยก็เป็นสีพิเศษนะฮะ สะท้อนแสงนิดนึง artwork ที่อยู่ข้างในสีอะไรอื่นๆเนี่ย ผมว่าสวยมากเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาโค้ดต่างๆออกมาก่อนนะ นี่นะฮะ พอกางแล้วเป็นแบบนี้ และอันนี้เป็นด้านใน นะฮะ สวยมากเลย ชอบมากเลย นี่เป็นหนึ่งใน Steel Booklet ที่ผมชอบเป็นลำดับต้นๆแน่นอน เอาล่ะ ถัดมาเป็นตัว Art of นะฮะ หรือก็ Art Book นั่นเอง โอเค นี่นะฮะ ผมเองเนี่ยไม่ได้ดูวิดีโอตัวอย่าง ไม่ได้ดู spoil อะไรเลยนะ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่อยากจะดูเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณตั้งใจอยากจะเล่นนะฮะ ก็เราจะไปกันอย่าง รวดเร็วสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ เผื่อมีบอสหรือมีฉากลับอะไรหลุดมาเนาะ ก็โอเค เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เอาล่ะ เมื่อกี้มีโค้ดอะไรบ้างที่มาอยู่ใน Steel Booklet นะฮะ ก็อย่างแรกคือ manual นะฮะ manual ให้มาเป็น PS5 นะ อันนี้เป็นชุดนะฮะ Legacy Outfit Nora นะฮะ มีเป็นชุดกับ spear นะครับ ส่วนอันนี้เป็น ดาวน์โหลด content น่าจะ หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ มีชุดด้วย มี digital soundtrack ด้วย มี Extra in Photo Mode ด้วยนะครับ โอ้ อันนี้โค้ดเดียวนี่น่าจะมีมูลค่าเยอะมาก ๆ เลยนะฮะ ผมขออภัยที่กล้องผมไม่โฟกัสสักที แล้วก็แสงอีกหนึ่งสิ่งที่มูลค่าเยอะมากเลยนะฮะ ก็คือเป็นโค้ดตัวเกมแบบ digitally นะฮะ ทั้ง 2 เวอร์ชันนะ PS4 กับ PS5 นะฮะ ผมขอลงลึกนิดนึงในส่วนของ PSN ที่สามารถ redeem โค้ดนี้ได้นะฮะ มีฮ่องกง ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย ไทยแลนด์ อินโดนีเซียนะฮะ ผมแปลกใจที่ฮ่องกง มาร่วมด้วยนะฮะ ปกติฮ่องกงแม่งเอกเทศชิบหายเลยนะฮะ ผมเองก็ใช้ PSN ฮ่องกง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองโค้ดนี้ดูนะฮะ ซึ่ง เป็นอะไรที่ว้าวมากนะ เพราะตอนแรกผมคิดว่าผมใช้ PSN หลักของผมในการ redeem ไม่ได้นะ ก็กลายเป็นว่า เออเฮ้ยฮ่องกงมาเกี่ยวด้วย อ่ะลองดูแล้วกันนะครับผม ผมมีความรู้สึกว่าเสียดายที่มันไม่มีแผ่นมาด้วยอ่ะ ผมว่า มีแผ่นมาด้วยมันอะไรเป็นอะไรที่เจ๋งกว่าแต่ผมเข้าใจ feel นะว่าเขาต้องการที่จะขายเกมทั้ง PS4 และ PS5 ไปด้วยนะแต่จริงๆแล้วแผ่น PS4 เนี่ย อัปเกรดไปเป็น PS5 แบบฟรีๆนะฮะ คือใครที่มีเฉพาะ PS4 อยู่ตอนนี้แล้วอยากเอาเกมเนี้ยไปเล่นบน PS5 ด้วยเผื่อในอนาคตคุณมีเครื่องนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นได้เลย อัปเกรดฟรีต่างหากนะครับ หลายๆคนอาจจะพอทราบแล้วเป็นที่น่าเสียดายนะครับ นี่อาจจะเป็นเกม Exclusive สุดท้ายของ Sony นะครับ ที่จะสามารถเป็นฟรีอัปเกรดได้หลังจากนี้อาจจะต้องเสียเงินกันแล้วนะครับ ก็อาจจะเสียเงินกันประมาณ 300-400 บาทอะไรเถือกนั้นนะครับ ซึ่งเพื่อให้เกมมันดีขึ้นภาพดีขึ้น แล้วก็เป็น Content อะไรที่มากขึ้นที่ฟรีPS5 อาจจะมีฟีเจอร์อะไรพวกนั้นแล้ว PS4 ไม่มีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา sum overall กันอีกทีนะครับว่าชุดนี้ให้อะไรเราบ้าง แล้วก็ดีงามแค่ไหนนะฮะ อ่ะ นี่นะฮะ ตัวเกม 2 Edition เลยนะฮะ PS4 PS5 นะครับ เอาจริง ก็เหมือนกับซื้อแค่ PS4 นะฮะ เพราะว่ามันก็อัปเกรดฟรีไปเป็น PS5 ด้วย แต่ว่าแงงละนะครับผมก็เหมือนซื้อ 2 เกมยังไงไม่รู้นะฮะ ในราคาที่อาจจะผมก็ไม่รู้มันจะเฉลี่ยยังไงดีนะครับผมก็มี Big Statue ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มี Mini Figure ตรงนี้ด้วย รวมไปถึงมี Art Book แล้วก็ Digital Content อีกเพียบเลยนะฮะสำหรับชุดนี้สนนราคาอยู่ที่ 6,490 บาทนะฮะ ใครที่มีไอเดียจะวาง Statue ไว้บนฐานฉากสวยๆ แบบนี้นะฮะ ก็ขอให้หาอะไรมายัดข้างล่างนี้นิดนึงนะฮะ เพราะว่า Statue มันค่อนข้างจะหนักเลย ไม่งั้นเนี่ยฐานมันจะเสียแล้วมันจะไม่สามารถวางได้นะ แต่โดยรวมแล้วผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งชุด Collector ที่น่าสะสมมากๆนะฮะหากใครเป็นแฟน ไม่ว่าจะเป็นเกม Horizon Zero Dawn หรือว่าเป็นแฟนเกม Exclusive ของ Sony อยู่แล้วด้วยนะครับผมว่านี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งนะฮะ คือมันใหญ่ มันสวย detail มันเยอะนะฮะ แล้วก็มันเหมาะกับเอาไปวางโชว์ชั้น trophy นะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเอาไปเทียบกันกับNathan Drake ในUncharted ภาคล่าสุดเนี่ย ผมว่าอันนั้นจืดไปเลยอ่ะ อันนี้มันดูแบบดีกว่ามากๆ โอเคในเรื่องฐานอาจจะพอๆกันกับ Nathan Drake นะ เพราะว่ามันดูจืดๆไงไม่รู้นะ แต่ว่าหลักๆแล้วผมชอบชุดนี้มากๆเลยนะฮะ ถ้าให้เทียบกับราคาที่จ่ายไปเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เราจะไปคำนวณในตรงเกม PS4 กับ PS5 ได้หารลงตัวอะไรยังไงนะ แต่ว่าผมชอบตัว Statue มากๆ ผมชอบตัว fig นี้มากๆเลยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเกมจะดีงามขนาดไหนนะฮะ ซึ่งอาจจะไปหักลบกันตรงนั้นอีกทีนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมรู้สึกว่า Collector Edition เป็นอะไรที่ยังสามารถพอเข้าถึงได้นะ ยังพอสามารถจับจองกันได้ เพราะว่ามันไม่ได้ขายดีเทน้ำเททิ้งอะไรขนาดนั้นนะ ไม่เหมือนกับ Last of Us 2 ที่ช่วงแรกขาย แล้วก็หลังจากนั้นมีมือ 2 มาเต็มเลยนะครับ แต่ว่าตัวท็อปสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะหาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเข้าไทยอาจจะน้อยด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับผมมากๆครับ สวัสดีครับ